สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้ SET Index ก็ปิดตลาดไปนะครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดหกหก จุดนะครับ เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย สองจุดเก้าหก จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายนะฮะวันนี้ก็ยังทะลุแสนล้านนะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก ห้าพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงเช้านี่เปิดตลาดมาปุ๊บก็บวกขึ้นมาได้แรงเลยทีเดียวนะครับ ก็คือขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้ด้วยซ้ำนะครับ ได้ sentiment เชิงบวกนะครับ มาจากเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะครับ ที่ก็ ปรับขึ้นมาได้แรงในตอนช่วงของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพราะว่า เรื่องของผลการประชุม โอเปก Plus นะครับ ก็มีมติที่จะขยายระยะเวลา ตัด ตัดลดกำลังการผลิตออกไปนะครับ อีกหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะไปสิ้นสุดนะในเดือน กรกฎาคมนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เองนะตัวเลขการจ้างงานนะครับ นอกภาคการเกษตรของสหรัฐนะครับ เดือนล่าสุดที่ออกมาก็ถือว่า เพิ่มขึ้นนะครับ ก็สวนทางกับที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับผม แต่ทางด้านของดัชนีเองนะฮะก็มีการย่อตัวกันลงมานะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ ลงไปติดลบซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปที่เปิดมา ตรงกับช่วงบ่ายของบ้านเราเองเนี่ยนะ ก็เป็นการปรับลดลงในแดนลบนะครับ ก็มี แรงขายทำกำไรออกมานะครับ ก่อนที่ช่วง ช่วงท้ายนะครับ ทางด้านของดัชนีนั้นก็จะ ดีดตัวกันขึ้นมาได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็เลยปิดขึ้นมาบวกได้เล็กน้อยนั่นเองนะครับ ก็ยังสามารถที่จะรักษา การบวกขึ้นมาได้อีกวันหนึ่งนะครับ โดยทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราวันนี้นะครับ ก็ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ด รายด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้ง เจ็ด รายนี้ก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะครับ ผู้ป่วยสะสมก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า รายนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็ยังคงอยู่ที่ ห้าสิบแปด รายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ก็ติดตามนะครับ การประชุมเฟดในวันแรกนั่นเองนะครับ ว่าทางด้านของคณะกรรมการเฟดนั้นจะมีความเห็นนะต่อเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ที่ก็ค่อยๆทยอยฟื้นตัวขึ้นมาหลังปลดล็อกดาวน์นะครับ จะมีความเห็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับ กลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มการเงินนะครับ หลักๆก็ไหลเข้าในหุ้นแบบนะครับ แล้วก็มีทางด้านของกลุ่มอาหารนะครับ หลักๆก็ ไหลเข้าในหุ้น ซี พี เอฟ นะครับ แล้วก็ Mint นะครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับก็ไหลออกมากสุดในกลุ่มธนาคารนะครับก็หลักๆไหลออกจาก บี บี แอล แล้วก็ KBank นะครับรวมถึงกลุ่ม ไอ ซี ที ด้วยนะครับหลักๆก็ไหลออกจาก Advance แล้วก็ ดี ไอ เอฟ นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นหุ้นน้ำมันนะครับก็มีอย่างทางด้านของปตท.นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปตท.สผ.ครับวันนี้ บวกเพิ่มขึ้นมาได้ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ รวมถึงทางด้านของ เอสโซ ด้วยนะฮะวันนี้บวกขึ้นมาได้แรงนะครับ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ตามเอาราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นมาแรงนั่นเองนะครับ ส่วนหุ้นโรงแรมนะครับก็ อย่างเช่นทางด้านของเอราวัณนะครับก็วันนี้ บวกเพิ่มขึ้นมา สี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับมินก็บวกขึ้นมา สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาถึง ห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ เป็นการปรับขึ้นมาก็น่าจะรับความหวังนะครับที่ทางด้านของครม.นั้นอาจจะมีการพิจารณามาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวนะครับใน การประชุมครม.วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของสวัสด์นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผู้บริหารเองนะฮะก็มีการเปิดเผยนะครับว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สองนี้นะฮะก็อาจจะทรงๆตัวนะครับหรือว่าอาจจะลดลงจากไตรมาสก่อนหน้านะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ไตรมาสที่สามเองเนี่ยธุรกิจก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวกัน ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ยังมีความต้องการสินเชื่ออยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านของแบมนะครับวันนี้บวกขึ้นมา สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ผู้บริหารมีการเปิดเผยนะครับว่าจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ตรงนี้นะครับก็ทำให้ เกิดปัญหาเศรษฐกิจในประเทศนะครับแล้วก็ผลักดันให้ ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับทางด้านของ ยอด เอ็น พี แอล นะฮะแล้วก็ยอด เอ็น พี เอ เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ แบบนี้เองก็มี market share เยอะสุดนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ หนี้เสียมาบริหารเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับที่ก็เริ่มที่จะเห็นแรงขายทำกำไรออกมานะฮะตั้งแต่ ช่วงของปลายปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็อย่างเช่นทางด้านของ บี บี แอล นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ KBank ลงไป สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ที เอ็ม บี ลงไป สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Tisco นะครับลงไป สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนทางด้านของหุ้นโรงกลั่นนะครับก็พลิกกลับมาติดลบนะครับหลังจากที่ช่วงแรกก็ปรับขึ้นไป บวกกันขึ้นไปได้นะครับก็มีอย่างทางด้านของท็อปนะครับวันนี้ก็ราคาลงไป สองจุด จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ อาร์ พี ซี ลงไป หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอส พี อาร์ ซี วันนี้ลงไป ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆที่ปรับลงก็อย่างเช่นทางด้านของ โอ เอส พี นะครับ วันนี้ก็ ลงไป สี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็คาดว่า ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สองนะครับ น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของปีแล้วนะครับ แล้วก็ ราคาหุ้นปัจจุบันเองเนี่ยก็เรียกได้ว่า แทบจะไม่มีอัพไซด์เหลืออยู่แล้วนั่นเองนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะฮะ ก็ กระจายตัวนะครับ มีทั้งบวกด้วย มีทั้งลบด้วยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นบวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gold Spot นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยบวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญกับหกสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง เหรียญกับอีกแปดสิบ เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทนะครับ ก็วันนี้ทรงๆตัวนะครับ อยู่แถวๆ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ